ไม่ได้ทำอะไรได้แปดสิบบาทได้อะไร
ได้เหรอวะ
โอ้โหห่างไกลความเป็นจริงมากเลย
นี่รู้เรื่องรู้เรื่องอย่างนี้อย่างนี้รู้เรื่องสี่สิบบาทไง น้องไปซื้อเซเว่นที่ไหนวะ แอนฟอร์เพย์ ฝาส้มเนี่ย
โอ้โหเรียบร้อยไม่เหลือ
สี่สิบบาทแหง
ร้อยชุดละร้อยนี่หว่าสี่กับหกไงชุดละร้อยไง
ใช่ป่ะ
ชุดละร้อยเนี่ย
โอ้ยกินกินอะไรทำไมไม่บอกก่อนนะครับ
เฮ้ย
ไอ้นี่บ้าไอ้เนี่ย
ชุดดำไอ้ไอ้
เดี๋ยวเอาคืนแล้วชุดเนี้ย
น้องน้องเสื้อแดงนี่ เฮ้ย
เฮ้ยแป้ง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แป๊กแป๊กไปหน่อยแป๊กไปหน่อย
อะไรวะร้อยหนึ่งเหรอร้อย เฮ้ยน้องน้องน้องเสื้อแดง เสื้อแดง ซื้อแดงให้หน่อยนี่แอนฟอร์เพย์สีส้ม เฮ้ยโอ้
โอ้โหนิดเดียวเอง
แก้มือแก้มือ
โอ้แม่งเสร็จกูเลย เล่นป่ะ
มีแพ็คได้ไงวะ
ใช่ผมเสร็จกูชุดละร้อยด้วยโอ้โห เอาเนี่ยดูเยอะๆดู
โอ้ยถ่ายไม่ทันเลยอ่ะ ถ่ายไม่ทันเลยอ่ะ
เอาไงวะเนี่ย เอา
ยังไงยังไงยังไง
เอาสีเติมหน้าเลย
หน้าเซ็งนะเนี่ย ชุดละร้อยเนาะ
เฮ้ย
แม่ ยังไงอ่ะ
ไม่เป็นลูกที่ลูกจอกไง
มันไม่มันมันจ่อมันมันนิ่มเกินอ่ะ
เฮ้ยโหสองไม่กันเลยเหรอวะ
เฮ้ยสองไม่กันไงตามสูตร
ถูกป่ะ
ตามสูตรใช่